สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของ แนวทางของฮานอยนะครับวันที่ 19 มกราคม 65 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลของ วันที่ 18 กันก่อนนะครับ สำหรับ เด่นน้อยมัดรวมนะครับที่ผมให้ไว้ของวันที่ 18 นะครับผมให้เด่นไปที่ 1 แล้วก็ 0 นะครับ ผมฟันไปให้ที่ 1 นะครับ มาพิเศษนะครับ8 6 7 6 6นะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ ผลนอยปกตินะครับ3 8 4 0 6นะครับก็เข้ามาที่ 0 หลัก 10 ล่างนะครับ ผลนอย VP นะครับ9 6 4 0 0นะครับก็เข้ามาที่ 0 ล่างนะครับก็มาเบิ้ล00เลยนะครับสำหรับนอย VP นะครับ ก็ในส่วนของเด่นนอยมัดรวมนะครับก็รับไป2เด้งนะครับเข้าที่นอยปกติแล้วก็นอย VP นะครับ ในส่วนของผลนอยพิเศษนะครับสำหรับเด่น2ตัวนะครับผมให้เด่นไปที่6แล้วก็7นะครับฟันไปที่6นะครับ ผลนะครับ8 6 7 6 6นะครับก็เข้ามาที่6บน6ล่างนะครับแล้วก็เข้า7นะครับ เด่น3ตัวมา1-2ตัวนะครับก็มาที่8หลักร้อยนะครับ ในส่วนของนอยพิเศษในส่วนของตัวเด่น2ตัวนะครับก็รับไป3เด้งนะครับเข้าที่รูด6บนล่างนะครับแล้วก็7บนนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ ให้นำตัวเด่นนะครับไป นำไปใช้เป็นรูด19ประตูนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการนำไปใช้นะครับ ในส่วนของผลน้อยปกตินะครับส่วนเด่น2ตัวนะครับผมให้ไว้ที่2และก็3นะครับผลนะครับ3 8 4 0 6นะครับก็ในส่วนตัวเด่น2ตัวมาที่หลักร้อย บนนะครับ เด่น3ตัวมา1-2ตัวนะครับก็มาที่8หลัก10นะครับในส่วนของนอยปกตินะครับ ต่อไปนะครับ นอย VP นะครับผมให้เด่นไปที่8แล้วก็9นะครับ ผลนะครับ9 6 4 0 0นะครับ ก็เข้ามาที่9หลักร้อยนะครับในส่วนของเด่น3ตัวมา1-2ตัวนะครับมาที่4หลักหน่วยนะครับสำหรับนอย VP นะครับ ก็ในส่วนของ แนวทางฮานอยนะครับก็ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับรวมทั้งเด่นนอยมัดรวมเช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันต่อในแนวทางของวันที่ 19 กันต่อเลยนะครับ ขอให้แนวทางเดิน ดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เด่นน้อยมัดรวมนะครับ น้อยมัดรวมของวันที่ 19 นะครับที่ผมทำคำนวณได้นะครับ ได้เด่นไปที่ 0 และก็1นะครับผมฟันไปให้ที่0นะครับสำหรับเด่นน้อยมัดรวมนะครับ เช่นเดิมนะครับเด่นน้อยมัดรวมมาได้ทั้ง3นอยนะครับทั้งนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VP นะครับเน้นย้ำให้นำไปรูดเป็น19ประตูนะครับ ทั้ง2ตัวหรือตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกจะนำไปใช้นะครับ ต่อไปเป็นเด่น2ตัวของนอยพิเศษนะครับ เด่น2ตัวของนอยพิเศษผมคำนวณได้ที่0และก็1นะครับ ผมฟันไปให้ที่1นะครับ ชุดคู่0นะครับก็จะได้ที่04 05 06 แล้วก็07นะครับ ชุดคู่1ก็จะได้ที่14 15 16 แล้วก็17นะครับ ชุด3ตัวนะครับได้ที่0 1 4 1 1 5 แล้วก็4 1 5นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณได้ที่1 7 แล้วก็4นะครับ ชุด2ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่15 แล้วก็14นะครับ ชุด3ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่0 1 4นะครับ ในส่วนของเด่น2ตัวนะครับ0และก็1นะครับชนกันที่เด่น3ตัวคือ1นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันว่าตัวชนจะมาหรือเปล่านะครับ เพราะ1ชนกันแล้วก็เป็นตัวที่ผมฟันไว้ให้ด้วยนะครับของนอยพิเศษนะครับ แล้วก็ในส่วนของนอยพิเศษนะครับเด่น2ตัวนะครับมาชนกันที่เด่นของนอยมัดรวมนะครับทั้ง0และก็1นะครับ แต่เด่นนอยมัดรวมฟันไปที่0นะครับ ส่วนของเด่นนอยพิเศษฟันไปที่1นะครับแล้วก็ชนกันที่1นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันเย็นนี้นะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของ นอยปกตินะครับ เด่นของนอยปกตินะครับที่ผมคำนวณได้คือ4และก็5นะครับ ผมฟันไปให้ที่5ชุดคู่4นะครับก็จะได้ที่43 47 48 แล้วก็49นะครับ ชุดคู่5ก็จะได้ที่53 57 58 แล้วก็59นะครับ ชุด3ตัวนะครับได้ที่4 5 9 แล้วก็5 5 3 แล้วก็8 5 3นะครับ เด่น3ตัวมา1-2ตัวนะครับคำนวณได้ที่1 8 แล้วก็5นะครับ ชุด2ตัวผมฟันไปให้ที่59แล้วก็53นะครับ ชุด3ตัวฟันไปให้ที่8 5 3แล้วก็4 5 9นะครับสำหรับ ชุด3ตัวของนอยปกตินะครับ สำหรับเด่น2ตัวของนอยปกตินะครับ4และก็5นะครับ ก็ชนกันที่เด่น3ตัวคือ5นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เรามารอลุ้นผลกันว่าตัวชนจะมาหรือเปล่านะครับ ต่อไปเป็นนอย VP นะครับนอย VP นะครับที่ผมคำนวณได้เด่นนะครับ8และก็9นะครับ ผมฟันไปให้ที่9นะครับชุดคู่8นะครับก็จะได้ที่83 84 85 แล้วก็86นะครับชุดคู่9ก็จะได้ที่93 94 95 96นะครับ ชุด3ตัวนะครับของนอย VP นะครับได้ที่4 9 5 5 9 6 และก็8 9 5นะครับ เด่น3ตัวมา 1-2 ตัวนะครับคำนวณที่5 8 และก็1นะครับ ชุด2ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่95และก็96นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ผมฟันไปให้ที่8 9 5นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ8กับ9นะครับก็ชนกับเด่น3ตัวคือ8นะครับในส่วนของนอย VP นะครับ ส่วนตัวนะครับในส่วนของนอย VP นะครับชุด3ตัวนะครับผมชอบทั้ง3ชุดเลยนะครับสำหรับ ของนอย VP นะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับยังไงเพื่อนๆจะชอบตาม ผมหรือไม่ชอบก็ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิก นำไปพิจารณานะครับ ก็สำหรับ แนวทางของฮานอยวันนี้นะครับก็ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับก็ขอให้แนวทางนะครับ ของวันนี้นะครับเดินดีต่อเดินต่อ ละกันนะครับ ก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับแนวทาง ย้ำเสมอนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็เช่นเดิมนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทั้งเก่าและก็ใหม่นะครับที่เข้ามารับชมคลิปแนวทางของทางช่องเรานะครับ ยังไงถ้าถูกใจในแนวทางของทางช่องเรานะครับยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์ ทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับขอให้เฮงๆรวยๆในวันนี้เช่นเดิมนะครับแล้วก็ในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ